พลเอกรณชัยมัญชุสุนทรกุลเป็นประธานประชุมคณะอนุกรรมการด้านสวัสดิการกีฬาครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาการกีฬาแห่งประเทศไทย
การพัฒนาผู้ฝึกสอนผู้ตัดสิน
โดยมีดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยและพันโทรุตแสงอุดม
ผู้บริหารสมาคมกีฬาจังหวัด การพัฒนานักกีฬา รองรับแล้วก็มีเรื่องของการวางแผนกลยุทธ์วางแผนยุทธศาสตร์ว่าทำยังไงจะให้ไปถึงเป้าหมายนะแต่ในส่วน
รองผู้ว่าการกกท.ฝ่ายกีฬาเป็นเลิศและวิทยาศาสตร์การกีฬาร่วมประชุม โดยที่ประชุมอนุมัติเงินรางวัลตามหลักเกณฑ์กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้แก่นักกีฬาที่สามารถคว้าเหรียญรางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขันในระดับนานาชาติ จำนวน ยี่สิบเอ็ด รายการจาก สิบห้าสมาคมกีฬา
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานเนี่ย
รวมเป็นเงินทั้งสิ้น
พอแยกกันปุ๊บเนี่ยทุกอย่างกรรมการกีฬาอาชีพนะครับซึ่งท่านรัฐมนตรีเป็นประธาน
สามสิบล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทประกอบด้วย
ทั้งสองคณะ
หนึ่งสมาคมกีฬาคนตาบอด
ในฐานะ
รายการดูไบ สองพันสิบเก้า World Para Athletics Championship เป็นเงิน หนึ่งแสน บาท สอง สมาคมกีฬาคนตาบอด รายการ Thailand World Para Bowling Championship สองพันสิบเก้า เป็นเงิน สามแสน บาท สาม สมาคมกีฬาคนพิการ รายการ สองพันสิบเก้า Asian Rowing Championship เป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สี่ สมาคมกีฬาคนพิการ รายการ บี ดับเบิลยู เอฟ Para Badminton World Championship สองพันสิบเก้า เป็นเงิน เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ห้า สมาคมกีฬาคนพิการ รายการ Asian Track Championship Korea สองพันสิบเก้า เป็นเงิน หกหมื่น บาท หก สมาคมกีฬาคนพิการ รายการ Second Asia Disabled Bowl Championship Kuala Lumpur สองพันสิบเก้า เป็นเงิน หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เจ็ด สมาคมกีฬาคนพิการ รายการ Fifth Asian Para Open Taekwondo Championship เป็นเงิน สามหมื่น บาท แปด สมาคมกีฬาจักรยาน รายการ สองพันยี่สิบ Asian Track Championship เป็นเงิน สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท เก้า สมาคมกีฬาดำน้ำ รายการ เซเว่นทีน Asian Fin Swimming Championship and สองพันสิบเก้า Asian Junior Fin Swimming Competition เป็นเงิน สองหมื่นหกร้อยยี่สิบห้า บาท สิบ สมาคมกีฬาเทควันโด รายการ สองพันสิบเก้า World Taekwondo Beach Championship เป็นเงิน หกล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สิบเอ็ด สมาคมกีฬาบีช รายการ fifty-second Asia Pacific Bridge Federation Championship เป็นเงิน เจ็ดแสนสองหมื่น บาท สิบสอง สมาคมกีฬาแบดมินตัน รายการแบดมินตันเอเชียทีมแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบ เป็นเงิน สองล้านแปดแสน บาท สิบสาม สมาคมกีฬาปัญจกีฬารายการ ยู ไอ พี เอ็ม สองพันสิบเก้า Biathlete Triathlete Run World Championship เป็นเงิน หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท สิบสี่ สมาคมกีฬาปัญจักสีลัตรายการ Fifth Asian ปัญจักสีลัตแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบเก้า เป็นเงิน สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สิบห้า สมาคมกีฬาเปตอง รายการ The Seventeen Junior and Women Petanque World Championship เป็นเงิน สามล้านสามแสน บาท สิบหก สมาคมกีฬาเปตอง รายการ The Third เอ บี เอส ซี เปตอง Championship สองพันสิบเก้า เป็นเงิน แปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท สิบเจ็ด สมาคมกีฬายิงปืนรณยุทธ์รายการ สองพันสิบเก้า ไอ พี เอส ซี Australasia Championship เป็นเงิน ห้าล้านเจ็ดแสนหนึ่ง หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สิบแปด สมาคมกีฬายิงเป้าบิน รายการ ไอ เอส เอส เอฟ World Cup Shotgun Nicosia สองพันยี่สิบ เป็นเงิน เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท สิบเก้า สมาคมกีฬาเรือพาย รายการ สองพันสิบเก้า Asian Rowing Junior Championship เป็นเงิน สองล้านห้าแสนสามหมื่น บาท ยี่สิบ สมาคมกีฬาโววินัม รายการ The Six World Vovinam Championship เป็นเงิน เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ยี่สิบเอ็ด คณะกรรมการกีฬามหาวิทยาลัย รายการฟุตบอลชิงชนะเลิศมหาวิทยาลัยโลกครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นเงิน ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท นอกจากนี้ที่ประชุมยังรับหลักการการปรับปรุงแก้ไขบัญชีโรคแนบท้ายประกาศคณะกรรมการบริหารกองทุน เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการช่วยเหลือสวัสดิการ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเพิ่มเติมโรคที่ให้การช่วยเหลือ สิบเอ็ด โรคได้แก่ หนึ่ง ภาวะกระดูกอ่อนกล้ามเนื้อเอ็นฉีกขาด สอง ภาวะกระดูกหักข้อเคลื่อนฟันหัก สาม อาการบาดเจ็บคอไหล่หลังข้อสะโพกเข่าข้อเท้า สี่ โรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ห้า อาการโรคที่เกิดจากรูปผิดปกติแต่กำเนิด รูปพิการและความผิดปกติของโครโมโซม หก โรคของระบบทางเดินหายใจ เจ็ด โรคของระบบไหลเวียนโลหิต แปด โรคติดเชื้อและโรคปรสิตบางโรค เก้า โรคของระบบประสาท สิบ โรคของระบบย่อยอาหาร และ สิบเอ็ด โรคระบาดติดเชื้อร้ายแรงที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศเป็นโรคติดต่ออันตรายทั้งนี้ให้เสนอคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ พิจารณาให้ความเห็นชอบต่อไป ขณะเดียวกันที่ประชุมยังรับหลักการในการปรับปรุงแก้ไขการกำหนดแนวทางเงื่อนไขการพิจารณาให้ทุนการศึกษา แก่นักกีฬาและบุคลากรกีฬา พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยปรับปรุงให้กกทจังหวัด และสมาคมกีฬาแห่งจังหวัด พิจารณารายชื่อผู้ขอทุนการศึกษาร่วมกันและให้เสนอผู้ว่าราชการจังหวัด ลงนามหนังสือถึงผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
สิบห้าอันนี้ก็เกี่ยวกับ
เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการเสนอของงบของกองทุนการศึกษา
การพัฒนาผู้ฝึกสอนผู้ตัดสิน ผู้บริหารสมาคมกีฬาจังหวัด
กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
การพัฒนานักกีฬา
ร่วมสร้างและพัฒนากีฬาไทยสู่สากล